ครับวันนี้ครับอิ่มสุข Property ที่ดินแสนสุข วันนี้จะพามาชมที่ดินริมแม่น้ำนครนายกนะครับนี่ครับได้น่านน้ำกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ติดริมแม่น้ำนครนายกครับตอนนี้เนี่ยเบนซ์อยู่ในตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ บนเนื้อที่ แปด ไร่ สาม งาน เก้าสิบหก ตารางวานะครับเกือบเกือบเก้าไร่ครับราคาเจ้าของขายครับไร่ละสามล้านห้าแสนบาทนะครับยกแปลงนะสามสิบเอ็ดล้านห้าแสนบาท ได้ที่ติดริมแม่น้ำนครนายกสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ภายในบนแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็ยังจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับให้ร่มไม้เนี่ยบริเวณริมน้ำนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ได้น่านน้ำกว้างๆแบบนี้เลย อยู่ในตำบลศรีนาวานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเข้าจากถนนหลักนะครับมาเพียงหนึ่งร้อยเมตรติดน่านน้ำยาวร้อยเมตรเช่นเดียวกันระบบประปาไฟฟ้ามีพร้อมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศภาพโดรนมุมสูงแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินกันต่อครับ
ที่สวยริมแม่น้ำนครนายกติดน่านน้ำยาวถึงประมาณร้อยเมตรครับ บนเนื้อที่ แปด ไร่ สาม งาน เก้าสิบหก ตารางวา หย่อนไปเพียง สี่ ตารางวาเท่านั้นครับ จะครบ เก้า ไร่ ราคาเจ้าของขายที่ไร่ละ สามล้านห้าแสนบาท แปลงที่ดินอยู่ในตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ เข้าจากถนนหลัก สามสองสามเก้า เส้นที่มาจากหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เข้าจากถนนหลักนะลงมาเพียงประมาณ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ และเข้าจากถนนหลักถนนสุวรรณศรนะครับ เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้น ปั๊มน้ำมันปตท พี ที นะครับ อยู่ในรัศมี หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครนายก โรงพยาบาลนครนายก สถานีตำรวจ สถานีดับเพลิง สถานที่ราชการต่างๆ ตลาดสดโลตัสครับ อยู่ในรัศมี สี่ถึงหก กิโลเมตรเท่านั้น ห่างจากน้ำตกสาริกา วังตะไคร้ นางรอง และเขื่อนขุนด่านปราการชล อยู่ในรัศมี สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตร ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางเพียง แปดสิบ กิโลเมตร ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินกันต่อเลยครับ
ดินแปลงนี้นะครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศครับทำรีสอร์ทโรงแรมร้านอาหารริมแม่น้ำนะครับได้น่านน้ำเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะฮะติดน้ำยาวถึงร้อยเมตรด้วยกัน แปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่โฉนดคุดแดงนะครับพร้อมโอน นี่ครับบรรยากาศท้ายแปลงที่ดินของเรานะฮะ ระบบประปาไฟฟ้าเนี่ยมีพร้อมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นที่โคกเนินสูงขึ้นไปนะครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณด้านท้ายแปลงไปครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศพาเดินชมกันอีกทีนึง นะฮะ หลักเขตของเราเนี่ยจะอยู่บริเวณโซนด้านบนนะครับที่ดินแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็ได้ต้นไม้ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ด้วย นะครับ อยู่บริเวณโซนท้ายแปลงริมน้ำ นะฮะ ทั้งหมดแปดไร่ สามงาน เก้าสิบหก ตารางวานะครับ นี่ครับบรรยากาศบริเวณโซนด้านบนนะครับ เป็นที่เนินขึ้นมานะครับ เข้าจากถนนหลักเนี่ยมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยมีการดึงมาถึงบริเวณท้ายแปลงครับทำ รีสอร์ทร้านอาหารลานกางเต็นท์นะครับริมน้ำ ได้นะครับบรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีต้นมะขามยักษ์นะครับ ใหญ่ๆเลยนะฮะขึ้นอยู่บริเวณริมน้ำ บริเวณริมตลิ่งนะครับก็จะมีการตอกเสานะครับ แล้วก็มีการลงหิน ไว้กันน้ำเซาะ ริมตลิ่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ บนเนื้อที่แปดไร่สามงานเก้าสิบหกตารางวาแปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่โฉนดคุดแดง พร้อมโอนครับ พาไปชมบรรยากาศบริเวณด้านล่างกันอีกทีหนึ่งครับ นี่บริเวณริมน้ำ นี่ครับติดโค้งน้ำนะครับค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ นี่ริมน้ำครับแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณตะพักขึ้นไปนะครับ ประมาณ สามสี่ ตะพักนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าริมตลิ่งจะเซาะจะพังนะครับ บริเวณท้ายเนี่ยจะมีต้นไม้เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบริเวณด้านบนแปลงที่ดินกันต่อนะครับเนี่ยก็จะมีการลงหินนะครับ เนี่ยหินก้อนใหญ่ๆนะฮะ ตลอดแนวเลยนะครับ กันน้ำเซาะนะครับตรงนี้ แล้วก็อยู่ตัวแล้วด้วยนะครับลงไว้นานมากเลยนะฮะ นี่ครับ บริเวณด้านบนนะครับ เป็นที่เนินสูงขึ้นไปนะครับ ติดถนนสาธารณะครับสองด้านเลยนะครับสามารถเข้าออกได้สองเส้นทางนะครับ นะฮะเรามีโครงสร้างบ้านหนึ่งหลัง บรรยากาศเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของถนนคอนกรีตนะครับแต่ว่า ของเราได้แปลงที่ของเราเนี่ยล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับไม่ให้บุคคลภายนอกเข้า บรรยากาศริมน้ำครับฝั่งนี้นะครับ ก็สุดเขตกอไผ่เลยนะครับตรงนี้นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับริมน้ำติดน่านน้ำยาวเนี่ยร้อยเมตรเลย นะฮะ อยู่ในตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับผม นี่ครับมีการลงหินไว้ ตลอดทางเลยนะร้อยเมตร ท้ายแปลงของเรา ส่วนบรรยากาศด้านบนนะครับ จะพามาชมกันอีกทีหนึ่ง บริเวณภายในแปลงที่ดินนะครับที่เป็นบริเวณด้านบนนะครับ เข้าจากถนนหลักสี่เลนถนนศรีนาวานะครับเข้ามาเนี่ย หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นนะครับสามสองสามเก้านะครับ แล้วก็มีต้นยาง ยางนานะครับใหญ่ๆนะครับภายในแปลงด้วยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบ มีสายไฟเสาไฟนะครับสามเฟสด้วยนะครับดึงเข้ามาให้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับถึงบริเวณท้ายแปลงที่ดินของเราเลย นะครับ บนเนื้อที่เกือบเกือบเก้าไร่นะครับ บรรยากาศดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดินริมน้ำสวยๆแปลงนี้ครับติดริมแม่น้ำนครนายกยาวถึงร้อยเมตรนะครับน่านน้ำยาวร้อยเมตรเข้าจากถนนหลักถนนสี่เลนเนี่ยเส้นศรีนาวานะครับสามสองสามเก้าเนี่ยที่วิ่งมาจากเส้นหน้าเขื่อนเข้ามาเพียงแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองเช่นเดียวกัน ได้บรรยากาศนะครับสวยๆแบบนี้เลยระบบสาธารณูปโภคมีพร้อมครับประปาไฟฟ้าบนเนื้อที่แปดไร่สามงานเก้าสิบหกตารางวาหย่อนไปเพียงสี่ตารางวาเนี่ยครบเก้าไร่ครับราคาเจ้าของขายไร่ละสามล้านห้าแสนบาทยกแปลงครับสามสิบเอ็ดล้านห้าแสนบาทราคานี้รวมโอน เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศรีสอร์ทโรงแรมนะครับร้านอาหารริมน้ำได้ feel บรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะครับลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าอยู่บริเวณริมน้ำอยู่ในตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกวันนี้เบลและทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเบลและทีมงานด้วยนะครับช่องอิ่มสุข Property ที่ดินแสนสุขวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ